ที่ราชบุรี มีผู้เดือดร้อนส่วนใหญ่ซึ่งเป็นชาวบ้านที่มีบ้านอยู่ติดริมคลองพื้นที่หมู่สี่และหมู่สามตำบลบ้านสิงห์อำเภอโพธารามที่ราชบุรี หนึ่งในผู้ได้รับผลกระทบที่บอกอยากให้คุณนักข่าวมาช่วยดูหน่อยคือคุณยายสมยาอายุแปดสิบปีแกเล่าบอกโอ้โหดูสิคุณนักข่าว
อืม
สภาพน้ำที่อยู่ติดบ้านเนี่ย
โอ้โฮ
ดำเข้มไม่ให้มีสีอื่นแทรกเลย เหม็นชนิดที่ว่าขึ้นเป็นฟองอ่ะ เห็นสภาพฟองเราก็พอจะจินตนาการกลิ่นออกอะเนาะ
ค่ะ อืมคุณผู้ชมบอกว่าเห็นภาพนี้แล้วขมคอเลยอะ อืม
คุณยายบอกไม่ได้มีแค่ปีสองปีนะคุณนักข่าว อยู่อย่างเงี้ยมาสามสิบกว่าปีแล้ว ที่ผ่านมาน้ำอย่างเงี้ยไม่กล้านำไปแม้กระทั่งจะลดพืชผักลดน้ำต้นไม้ธรรมดายังไม่กล้าเลยดูต้นไม้ที่ขึ้นอยู่ข้างๆสิ
ค่ะ
เนี่ย
อื้อฮือ
ไม่มีความเขียวเลย ชาวบ้านหลายคนทนไม่ไหวบางคนถอดใจประกาศขายบ้านหนีเลย แล้วย้ายไปอยู่ที่อื่น แล้วบอกเอ้าแล้วน้ำมันมาจากไหนล่ะยายเขาว่ากันว่ายังไงยายบอกยายว่ามันมีโรงงานแอบปล่อยน้ำเสียลงตรงนี้เพราะลักษณะคือมันต่อท่อมาแล้วตอนนี้กิจการเขาใหญ่โตเลย
อืม
ก้าวหน้าโครงการคลองสวยน้ำใส
ค่ะ คลองสวยน้ำใส
ก็อาจจะเป็นเออเมื่อก่อนมันอาจจะเคยใสอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนหลังมันอาจจะเสียเยอะหน่อย
อืม
คุณณัชชาวีบอกเวลาอยู่บ้านต้องปิดหน้าต่างทุกบานก็จะพอกั้นกลิ่นไม่ให้เข้ามาได้บ้างแต่มันก็ยังแทรกซึมเข้ามาแต่มันช่วยได้เวลาที่มันจะโชยมาเป็นระลอกใหญ่ๆอันเนี้ย หน้าต่างปิดเอาไว้ตลอด ชาวบ้านพยายามจะร้องเรียนหน่วยงานต่างๆปรากฏว่ามีเจ้าหน้าที่ชลประทานทราบปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้านริมคลองก็ช่วยเปิดน้ำดีไล่น้ำเสียออกแต่มันก็ช่วยไปได้ประมาณหนึ่งสีมันอาจจะไม่ได้ดำปิดปีละ
ค่ะ
ตอนนี้เหลือแค่ดำปี ก็ดีขึ้นมานิดนึง
อื้อฮือ
แต่เขาว่าเขาจะ
ก็ถ้าเขาปล่อยมาน้ำก็จะดำ
มันเป็นอย่างนี้ตลอดเลย
เป็นมีตลอดทุกวันค่ะ บางทีเช้าเช้านี่เขาจะไม่ปล่อยเขาจะปล่อยเย็นทีเดียวค่ะ เขาจะปล่อยเย็นบางทีหลานสาวมาเที่ยวมาหาเนี่ย โอ้โหอีอีทำไมอีอยู่ได้โอ้โหเหม็นจัง
ดำปีเลยอ่ะนี่มาช่วงนี้ยังดีหน่อยนึงเออแต่
คือเทศบาลเขาขอน้ำชลประทานดันมาให้
เออดันมาให้อ่ะค่ะไล่ไล่น้ำเสียออกไปให้ไม่งั้นอยู่ไม่ได้อ่ะเนี่ยดูดิบ้านที่ข้างบ้านต้องปิดหน้าต่างอ่ะเพราะว่ามันกลิ่นกลิ่นมันเหม็นมากเลยนอนไม่ได้อยู่ไม่ได้อ่ะตั้งแต่เริ่มเริ่มมีตั้งโรงงานมาเรื่อยๆอ่ะเออ
ไล่ไล่ เห็นว่าพี่ก็เคยไปร้องเรียนหลายรอบ
ร้อยร้อยแรงหลายรอบแล้วอ่ะแต่ก็ยังไม่เป็นผลให้สักที
ดังนั้นเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องไปแก้ที่ต้นเหตุตามชาวบ้านว่า
อืม
ชาวบ้านบอกนี่ถ่ายคลิปมาให้ดูเดี๋ยวจะหาว่าฉันพูดลอยๆเขาต่อท่อเจาะกำแพงแล้วเอาท่อเนี่ยนี่จะหกหุ่นนะท่อนิ้วสองนิ้วเนี่ย ปล่อยลงมาเลย เห็นไหมหลายรูเลยนะมีทั้งรูเก่ารูใหม่รูเคยแยงรูแยงอยู่ปัจจุบัน
ค่ะอืม
ทะลุกำแพงออกมาแล้วปล่อยลงน้ำเลย ลักษณะคือเป็นช่องระบายน้ำนี่บางทีก็เป็นสายยางนี่นี่นี่น้ำยังไหลอยู่เลย
เออ
เขาก็บอกว่า ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเสียจริงไหมฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมีหน่วยงานที่เขาดูควบคุมเรื่องของการบำบัดน้ำเสียโรงงานไปช่วยดูหน่อยได้ไหมร้องเรียนไปแล้วไม่เคยมีใครมาเลยชาวบ้านเดือดร้อนกันมากถ้าใช่ก็ว่าใช่ถ้าไม่ใช่ก็จะได้เคลียร์กันไปว่าไม่ใช่
ค่ะ อืม
ก็ต้องไปหาต้นตอมาว่าไอ้น้ำดำปิดปีเนี่ยมันมาจากไหนแต่เนี่ยก็พอหลักฐานที่พอจะบันทึกกันมาได้มันก็มีประมาณนี้แหละคุณนักข่าว
ค่ะ
อ่ะก็ช่วยออกข่าวให้แล้วนะครับเดี๋ยวก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องประสานไปนะครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ